ซอสโซรอบที่2นะฮะ ซอสโซรอบ2ครับ เริ่มด้วย Activate วิชุดาครับ วิชุดาสเปรย์ตัวเองครับผม วิชุดาลิงก์เป็น Monk of the Tenyi นะครับ และต่อด้วย Pot of Desires ครับ Banish 10ครับ ก็คง Banish ไปนั่นแหละ Banish 10ครับ Chain Maxx C ครับ กันไว้ก่อนนะฮะ กันไว้ดีกว่าแก้ครับผม โอ้ยเกาหัวเลยเครียด Maxx C Resolve ครับ น่าจะ chain Maxx C ตั้งแต่วิชุดาครับ สงสัยกลัวแกมมานะฮะ Activate Emergence ครับ Emergence Search โมเยครับ Full Combo แล้วครับ แต่ไม่เล่นครับ เพราะกลัว Maxx C นะฮะ ฝั่งตรงข้ามครับ จั่วไปที่1นะครับ ผมเข้า turn ที่2เริ่ม normal เซียมินครับ ฝั่งเรา chain Maxx C บ้างครับ เซียมิน Activate ครับ Search Poker Dance ครับ Poker Dance Activate ครับผมทิ้งตัวเอง search พังขึ้นมือครับ search ชาราคุไซฟ็อกซี่จูนครับ ทิ้งตัวเองทิ้งเฮโรดฮะ ทิ้ง Herald of Arclight ครับ สเป เดียโนตครับเดียโนตกับเซียมิน2ตัวครับ เป็น Chaos Ruler นะครับผม Chaos Ruler Activate ครับโม5 chain เดีย2 chain เดียโนตเดียโนต chain link 2ครับทุยพูดไม่ถูกแล้วตอนนี้ เดียโนต Resolve ครับสเปฟ็อกซี่จูนครับ Chaos Ruler โชว์1โชว์2โชว์สโนครับ แม่งเอ้ยเสือกโชว์สโนอีกเนโคเฟสแล้วก็อากิโดครับผม search ฟ็อกซี่จูนขึ้นมือครับที่เหลือโดนโม่ไป chain อากิโดครับ Activate อากิโดครับ Activate เซียมินครับ เซียมิน target ฟ็อกซี่จูนครับเพิ่มพลังโจมตีหรือเปล่าน่าจะเพิ่มพลังโจมตีนะโอเคถูก โม่คนละ5ครับผมซึ่งก็เป็นซอโซโม่เจอเคลเบกอีกครับโม่เพิ่มอีก5ใบครับเหลือ9ใบแล้วครับ deck เหลือ9ใบนะฮะซอมบี้แวมไพร์ครับโม่อีก4ใบครับ แถมมี maxx C ด้วยน่าจะเกมนะฮะเนี่ย ดูจากทรงน่าจะเกมนะฮะ สเปด Doomsday Horror ครับ Chaos Ruler Activate ครับสเปซตัวเองครับเหลือ3ใบแล้วฮะตอนนี้3ใบครับจะจั่วแล้วครับเหลือ2ใบแล้วครับ เหลือ2ใบใน deck แล้วครับ เนโคเฟส banish อีก5ครับ กดผ่านก็จบแล้วครับสโนสเปซตัวเองครับเกมพอดีฮะ ยังไง เหตุผลที่ maxx C ไม่ดีนะครับ เพราะฝ่ายตรงข้ามเพราะเราทำให้ฝ่ายตรงข้ามหมด deck ได้นั่นเองนะฮะ